เห็นแล้วบ่ลุง
ยังบ่เห็นได้
ยังเห็นบ่
เอองามแล้วเอออ่าคนฮักนี่อ่า
เอออ่า เออเอาหอมแก้มหน่อยได้บ่
อ่า
เอออ่ะป้าเด้ป้าเด้
อืม
เออพี่น้องเนาะประทับใจหลายพี่น้อง
<laughs>
เอาหมกกองเอาหมกกอง
บ่เมื่อบ่
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คน
เดี๋ยวกูไปเอาคันนี้
เบิดสมองสบอนเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยเนาะท่านผู้ชมมาพบมาพ้อกับช่องบาเทมานี่เนาะ อ่าบาเทก็พาพ่อแม่พี่น้องมาที่ อ่าเฮือนลุงน้อยอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย ลงมารอบแรงๆ ไผจะยืนน่ะนะ คือเวียดคือหยังแท้
สบายดี
<laughs> สบายดีเด้
มันหนาวบ่เท่มันลมเขาก็เลยใส่หมวก
อ เอาโดยนึกว่าเวียดสิดอกพี่น้องเอ้ยใส่มือ
เขาเป็นเขาเป็นนักสืบ
<laughs> โจรสลัดบ่
แม่น
สาวกึมเพื่อนพี่น้องเอ้ยเนาะมานำกัน
คือเป็นที่ร้อนหนาวๆบ่เท่
อ่า แม่นลมแห้งอีหลีพี่น้องบ่ค่อนกุ้มป๊าดตะ นี่แหละบางที่อ่าชวนเพิ่นลงมาเพราะว่า ซื้อเครื่องใส่รถเพิ่นพี่น้องบางที่อ่า สารจักรมาบ่ได้เนาะอันสาวกึม
มากับมาช่วยเหลือลีรอทำบุญ
แม่นแม่น
เป็นอาสาพาบ่เท่มาพี่น้อง
<laughs> เอาบุญนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
ป้าป้าข้างในผมเข้าว่าเจ้าไป
ไปไปไปเข้าเข้าเข้า
อ่าพี่น้องเอ้ยป้าข้างในผมก่อนบาทนี่
ย่างก่อนย่างก่อน
โอ้บ่ฮู้ว่าเราเฮ็ดอีสังอยู่เห็นทางป่าทางดอนอยู่พี่น้อง พุ่นแหละ อ่าตะ
ใช่ขอบใจน้ำเพิ่นนั่นแหล้ว
โอ้ อ้าวสบายดีเด้
เออสวัสดีบ่าวเท่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนะ
อ โดย อ้าวสบายดีเด้อทางพี่เนาะ
โดยโดยโดย
อ้า วโห
สบายดีป่ะพ่อมี
<laughs>
เออ
เจอกันพี่น้องสามสี่คนลุมเราผู้เดียวบาทนี่เอาให้จังได้บาทนี่
โดยเป็นตาม่วนแท้
อ่าอ้ายอัน
เออ
<laughs> ว่าให้มายังบ่แล้วบาทนี่
เออห้องนึกเลยห้อง
เด้อลุง อ่านี่ไม่เนี่ย
อืม
เขาสิเหน็บให้บ่ลุง
อืมอ๋อ
อื
กระท่อมทำใจเพิ่น
นี่เพิ่นนะ
เอาเข้าในผมมันจัง
บ่ประเทศ
มแม่นแม่น
บ่อันนั้น
อืม
ต้องทำใจเพิ่นผู้ได้ภรรยาเพิ่นน่ะ
อืม
อ่า
ภรรยาเพิ่นอยู่พุ่นบ่
อ่ะเฮ็ดเวียก
แม่นเพิ่นนั่งอยู่เพิ่นเด้
โดยอ่า
รถลุงเอ้ยบัดนี้
โดยโดยขอบใจ
เพื่อนเพิ่นพี่น้องเอ้ย ป้าเอาออกแล้วบ่ป้ายบัดนี้
ออกแล้วได้เด้อเด้
ได้เนาะ
ใจแล้วออกแล้ว
เพิ่นสิปลูกผักบ่
ได้มูลทางเฮ็ดหยังนั่นว่ะเออ
เออเราสิเฮ็ดหัว เฮ็ดหัวนี่
ปลูกผักได้บัดนี้
อื
พักน้ำก็มีเลยเด้
ม โอ้
เพิ่นอยู่เพิ่น
มะเขือมะแข้งนี่แหละ
เพิ่นอยู่แคมป์น้องสะเนาะ
โดยมักใกล้น้องชาลุงน้อยฮะ
แม่น
เออ
ใส่น้ำสบาย
จะไปใกล้เพิ่นแล้วก็บ่พอมีเจ้าขอญาตนะ
นั่นแหละเออบ่เป็นหยังดอก
ระวังนะเมียจะได้นั่งข้างหน้าพู
ได้ออกเด้อ เออทางแล้วก็บ่แล้วก็แล้วอันตูบแล้วเฮือแล้วก็เฮ็ด อันนั้นแหละหาไม้หาตอกมาใส่แล้ว
ทางไปทางมาสิว่าห่วย
อืม
กงไม้นี่มีเลือดบ่
นั่นแหละ
<laughs> อ้าวผมบุกเบิกเลยพี่น้องเอ้ย
มื้อใดนี่ลุงสิเริ่มมันปลูกนี่นะ
อ่าแล้วเฮือนแล้วชาแล้วงวดสิเฮ็ดได้
อื
ประมาณเดือนสิบเอ็ดสิบสองนี่แหล้วคอย
มอืมอืมอืม
โดยโดย
เฮ็ดไปทีละน้อย
อืม
เฮ็ดคอกแบ้คอกไก่ก่อนแล้วเราจัง
แม่นแม่น
ค่อยๆเฮ็ดตัวนี้
โดย
อันนะ
พวกนี้เอาไว้น้ำหลังก็ได้พวกหัวนี่
โดยเอาไว้ตำหลังตัวนี้นะ
เอาเฮือนก่อน
อืม
ลุงน้อยก็ดีใจหลายพอคืออันผู้ใหญ่เพิ่นใจดีซอยลุงน้อยนะ
โดย
อืมก็นอนก็มันจะหลับแล้วตื่นแต่สี่โมงพุ่นแล้ว
นอนอีกรับ บ่
ตื่นไปเบิ่งแบ่ทั้งนั้นในไก่ทั้งนั้นจะเขาเอาอะนะ
เป็นห่วงติ
อยู่เฮือนเก่าหั่นน่ะทางงัวน่ะ
ฟันดีอยู่บ่คือเฮือนใหม่น่ะ
เออพันดีนะพันงามมาแล้ว
เคยได้มีเขาเว้าพันเจิดอ้อมเฮือนว่ะ
ก็เจอกันมันออกเลขนาคได้เลขไทยนะ
เออเออๆ
พันดีนะ
บ่
ขึ้นเลยซะบ่นะคือว่ายังบ่แล้ว
ขึ้นแน่อันพอลุงน้อยขึ้นหันออกใหม่สามคำเดือนสิบสอง
เออ
วันพุธ
โดยโดย
เออ
ขึ้นสองเท่าแล้วนี่แหละ
โดย
เอามือเอายามเนาะ
โดยขึ้นเอามือเอาย่ามมาแล้ว
อืม
ลุงน้อยก็
มือจบมืองามพี่น้องเอ้ย
<laughs> ดีใจแล้ว
ฟัน <laughs>
เพิ่นมาซอยหมดทีมงาน บ่าวพามีแล้วก็
แม่น
ลูกนี่แล้วก็บ่าวเท่บ่าวลาตีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น
ๆบ่าวราตรีสาวราตรี
เออ เออสาวลาตี
โดย
เออ
พี่น้องเอ้ยเนาะก็ดีมุกดีใจนำเพิ่นนั่นแหละ
หมดเท่านั้นแหละมีแต่ให้เพิ่นช่วยเหลือบนอยู่บนเช่ากะมีแล้วซำนี้แหละแต่บ่มีดินอยู่ลุงน้อยนะ
และเนาะมือหน้าพุ่นแหละเนาะบ่เท่เนาะ
อืม โดย
ต่อเติมออกกพี่น้องเอ้ย
แม่นๆ
โดยโดยโดย
จะได้ใช้ลุงข้างหน้าเพิ่นใช้แล้วบ่เสาน่ะ
ยังนั้นมันทันชื่อเจ้า
ยังบ่
จดใช้แล้วว่าหาต้นเฮือนครัวนี่แน่เพิ่นให้เบิ่งเพิ่นให้
เอ้ยสิซื้อเอาบ่นี่
ซื้อเอาแหละซื้อเอา
เสาน่ะ บ่
เช่าน้อยๆหั่นก็มีเช่าซำนี้
อื
บ่เกินสี่ห้าสิบดอก
มอือๆ
หาต้นแล้วก็
บ่มีบ่ลุงในป่านี่ตัดเอาบ่ได้บ่ประหยัดงบไปอีกเดะ
เออ
แบบ
ก็ได้แหละให้ไปตัดก็ได้หักอันนั้นก็ หรือว่าเอาไม้สิบแปดมาพังเลยเป็นอะไรบ่
ไม่สิบแปด
เออพังเฮ็ดเสานี่เฮ็ดครัวนี่เพิ่นว่าให้แล้วก็มุงทั้งซีใส่
เออไว้นั่นก็ได้มันเพราะว่าอ่าเราบ่ได้อั่นขึ้นอยู่เด้มันมุงหลังคานี่ซื่อเราบ่ได้หนักบ่ได้หยังดอก
ทั้งหน้า เออ แม่นแล้วอันนี้อันเฮือนครัวนี่แอมผ้าธรรมดาและแป้นเติมใส่สี่แผ่นทางหน้า
แม่นๆ
ทางเสียนประมาณ แปดฟุต
อืม แปดฟุตเอาอีกอ่าเพิ่มอีกจักอันจักแผ่น
อ่า เนี่ยพามีไล่ใส่นี่ ทางทางหน้านี่พอดีสิบสามแผ่นบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สิบห้าซะเนาะไล่สิบห้าซะเนาะ
เจ็ด แปด
และทางนี้เนี่ยหรือว่าได้
ทางหน้าแปดได้ทางหน้านะ
แปดแม่นแล้ว
แปดทางนี้เอาอีกหกบ่
นี่ใส่ทางนี้อีกนี่เฮือนครัวแม่ใหญ่ว่ะ
โดย
หกแผ่น
เออหกแผ่นสิบหกแผ่นได้
หกแผ่น
นี่
สิบหกคุณบ่
อ้าวสิบ
แปด
เออ
สิบสี่แผ่น
แปดกับ สิบสี่บ่
แม่นสิบสี่
เออสิบสี่แผ่น
เป็น
แม่นแล้ว
เอามาหลายมันสิเกินเฮือน <laughs>
โดยบัดนี้ไม้เห็นแล้วอันนี้ไล่เบิ่งไม้นี่บัดนี้
เออ เออเออเออ
เออ
แหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอ่าค่อยว่ากันพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดยโดย
มื้อนี้ค่ำแล้ว
โดย
เดี๋ยวมื้ออ่า เฮ็ดอันนี้แล้วพุ่นแหละจังอันตัดลักหัวลักแคเจ้าบัดนี้
ว่าจะเอาตัวเก่ามาได้ห่างอยู่เบิ่งนี่เด้เบิ่งก็
ตัวเก่า อืมพออยู่บ่
เรืออีกอันนี้ทางหน้านี่เรือ
เหลืออีก อืมดีแล้วจ้ะมันจัง
จะเอาตัวเก่าอ้อม
ฟังนี่ ฮอดนี่นะลุงเนาะพังนี่เนาะ
ฮอดแตะคานี่แล้วหน่อยเสีย
อืมลงหั่น
ฮอด ห่วยแล้วอยู่หลุม
ห้วย
เออเอาตัวนี้ไปเออ
ข้างนั้นนั่นเอาลังกะสีขาดใส่ก็ได้
ขาเออขากระตาลงไปพุ่น มันก็แล้วแล้ว
โดย แบบพอได้อันนั้นน่ะพี่น้อง
โดยโดย
ให้ทางนี้มันงามว่าซั่นซะ
มันงามขนาดนั้น
<laughs> เอ
ก็แล้วแต่
อ
ที่ซอย
ความสูงอะประมาณเมตรปลายๆเนาะ
แม่และวิทย์หัววิทย์
ประมาณเนาะ สูงที่บัดมันสิอันนั้นโพดโอเวอร์เกินไปให้หน่อย
อันนี้แหละควาย โดยโดยโดย
ต้องประมาณเพียงนี้แหละ ยังโอเค ฮะพี่น้องเอ้ยเนาะ มีอันนั้นอยู่บ่มีเสื้อสาดปูอยู่บ่อันจะนอนนะ
ได้อันอันชาตินั่นแหละกับเสือนอนแล้วก็มุ้งแล้วก็เสือนอน
เสื้อนอน คุมื้อนี้ได้จ้ะ
บ่นอนพอ
โอ้เจ้าบ่ได้มีบ่
มุ้งไว้ขาดเลยนู่นเบิกเขาแล้วเบากินเบิกให้มุ้ง
บ่ อื
โดย
มอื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 มโดย
มอนก็มี ผ้าห่ม มีแล้ว
กับอ่าเสื้อนอน
เสือนอนแล้วก็อันทั้งใช้ข้าวน้ำมาแล้ว
มุ้ง เออ โดย
เท่านั้นนะ
ยังขาดยังแน่กว่าประเทศ
อ้าวสพี่น้องเอ้ย
อันเสือนอนลุงน้อยผู้ดีนอนเสือนอนปานกลางเด้สูงชำนี้แหละกว้างชำนี้ผู้ดีสองคนน่ะนะ
เสื้อนอน สาดเราอะ อืมอืมอืม
อันนี้ตัวเก่ากับลุงน้อยอยู่ลุ่มพอแล้วไปได้เอามาน้ำมันถึงหนูกัดหมดแล้ว
โดย เอ
เออ
อนอนผ้าเราอะปูผ้า
นอนผ่าผู้ผ่าเอาได้บัดนี้ตัวนั้นมันขาดเลยหนูกัดมาเลย
<laughs> เออมุ้งก็ขาดหมดแล้ว
มุ้งก็ขาดแล้วเด้อยู่ในและมุ้ง
เอออืมอืมอืม
แต่บ่าวเครื่องทองให้พุ่นแหล้ว
โอ้แต่ดนเลยเนาะ
โดยเขาห้าสิบโลเงินชั้นหนึ่งเพิ่นให้อาหารการกินแน่
เอออืมอืม
เออ
บ่เทศเพิ่นเห็นแล้วบ่อันเครื่องนอนจะซื้อให้เพิ่น
เห็นแล้ว
เห็นแล้ว
<laughs> โดย ใส่เปิดแล้วบ่รถน่ะ
เอา คือเปิดแล้ว
<laughs> เปิดแล้ว
คือบ่ได้ล็อก
บ่ล็อกบ่เอามาซะลุงมามามา
บ่ได้
<laughs>
อ้าวเพิ่นสิมักอยู่บ่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ไป
ซื้อสีอันชมพูบ่
เอาโก้ยในรายการบ่ได้ติ
อ่าสีฟ้าเพิ่นว่าเพิ่นมักสีฟ้าดิ
มักได้ก็ได้ <laughs> เอาได้ก็ได้
เอาเปิดเบิ่งดูหั่น จะว่าไปเห็นแล้วแจ้งกระจกไอ้ใสนี่ยังเห็นแล้วนี่
อืม
เห็นแล้วบ่ลุง
ยังบ่เห็นได้
ยังบ่เห็นบ่ <laughs> เอ
เอองามแล้วเอออ้าก็ขอบใจเด้อ
ออ่า <laughs>
งามอีหลี
อ่ารถ
เต้นตื่นเต้น
<laughs> ตื่นเต้นขอบใจหลายๆ
อื มอืมอืมอืม
เออ
มักอยู่บ่สีชมพูนี่
มักบ่ได้ติเพิ่นให้แบบใดเออ
หวานแวว แสดงเนาะ
เออ
เออเออเออ
เออ
อ่ะพี่น้องเอ้ยแล้วก็สาด
เออ
เขาเอามานี่ได้มาหาเจ้ามาจากนุ่ม
โดยโดยโดยบ่เป็นหยัง
เอาคือขาดแล้วบัดนี้มันยังบาดนี่
เออ
โอ้ย
เจ้าบ่เบิ่งกินนี่
ตายเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้เบิ่ง
เขาเลือกให้เจ้าได้ก็เอาบ่เทศ
ลืมเบิ่งพี่น้องเอ้ยยามันลงลุม
บ่บ่เป็นหยังได้แล้วได้แล้วปู่
ขาดซำนี้
ขอบใจ
ติดสกอตเอาก็ได้
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นทุกคนเด้อเด้อบ่าวเท่เด้อบ่าว
ขอบใจทางบ่เทศนำ
โดยโดย
พามีคือกัน
โดยบ่เป็น
สาวอันนี้
เซากึมเซา
สาวคึม
<laughs> ชาวกึมเออ
กึม
โดย
ให้เพิ่นโชคเพิ่นมาให้ร่ำรวยหมดทุกคนผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นสาธุ
โด
โดย
เออลุงน้อยก็บ่มีหยังเว้าเท่านี้แหละ <laughs> ดีใจหั้นแหล้ว
ดีใจบ่
ดีใจแล้วเทื่อก็ย่างไปปล่อยแบ่ปล่อยงัวตอนเช้าให้ผู้เดียวน้ำตาตกผู้เดียว
โอ้ดีใจไปใช่ใช่เฮงเต้นดองแล้ววะ
บ่มีไผฮู้เด้น้ำตาตกผู้เดียวดีใจน่ะ
คันไห้มันสิเศร้าได้ไห้ต้องเอ่อคึกคืนแล้วเนาะ
บ่เออให้รักให้ผู้เดียวมื้อเช้านี่ก็
เออ
บ่าวพะมีมาตำใจตึกคือกันกับบ่าวพะมีนะเพิ่นร้องเพลงอะนะ
อืมบ่มีร้องในร้องเพลงเนาะ
เออร้องเพลงเพิ่นตำตึกเลยเห็น
อืม
ร้องในเราคอยฟังยังบ่เคยยินจักเทื่อ
เพิ่น ร้องบ่เป็นเด้เพลงเพิ่นร้องอะนะทุกข์ยากหลายอะนะเลยเห็นบ่าวพะมีตำตึกเลยน้ำตาตกใส่เพิ่นเช้านี่
เออ โดย โดย
บ่จักแนวสิว่าลุงน้อยก็ดีใจ
อืม
คักแล้วบัดนี้เนาะได้นอนบอนดีๆแล้วบัดนี้พี่
อืม
เอาขึ้นไปไว้ดูหาบ่ลง
น้องเอ้ย
เออ
พาเก็บกันเทิงหมดแล้วบัดนี้
โดยโดย
ไหวบ่
เออได้แล้วได้
คำบ่ไหวให้ป้ามาซอย
บ่เท่แบก
<laughs> ใช้บันไดขึ้นทางไหนบาทนี่เห็นแล้ว อ้าวขึ้นไปเบิ่งเทิงหมดแล้วบาดนี้
บ่เท่บ่มาเฮ็ดเฮือนเพิ่นนี่
อ่าแม่นแม่น
โอ้ผู้ใหญ่แห่งเจ้า
แม่น
อืมเบิดงบเท่าใดบ่เท่นี่
อันนี้บ่
โดย
มันก็หลายล้านอยู่นะชาวกึม
รายน้ำอยู่บ่
แม่นเฮาก็ยังบ่ได้คำนวณเบิ่ง
คันสิว่าแล้วไม้มันกระแพงเนาะบ่เท่เนาะ
แม่นแม่น
ไม้ตอกมันกระแพงกูมือนี่
เพลงทุกอย่างเลยสังกะสอกกะซีพี่น้องบ่คือแต่ข้าวแต่กี้เด้
บ่เพิ่นนั้นให้ซื้อแป้นมาตีไทยแล้วก็
เพิ่นยังสิต่อออกอีกอยู่อันนี้ก็
สี
แม่น
ใหญ่เพิ่นว่า แม่น
ต่อออกมาหน้าบ้านนี่พุ่นเนาะประมาณแปดฟุตอหย่างประมาณนี้
เข้ามาเบิ่งดูนี่ขอบใจเด้อ
เอาไปไป
บ่เท่เพิ่นสิบ่ไล่อีก
<laughs> ยังบ่ฮู้ตัวนี้ยัง
แล้วแต่เพิ่นสิไล่
แม่นแม่นยังฟันธงบ่ได้ ต้องรอก่อนพี่น้องมียังเสาบ่อันนี้
ข้าวนั่นน่ะ
บอกกันเดียวว่า ใจได้เว้ย
เออ
กล้าขึ้นเหยียบได้
ข้าว อืม
อ่าตะ เปิดเบิ่งลุงอันสาดนะพอดี ทดสอบ จะว่าอันน้อยพอไปจ๊ะ
เบิ่งเบิ่ง ปู
ตอนแรกว่าชาวศาสตร์มันนี่แลมมาให้มันหมด
ยาแหละ
ตัวนี้แลมจากนุ่มเนาะ
โดยโดย
มันนุ่ม
อืม
อื
โอ้พอดีได้เนาะกับบนอนของเพิ่น
มอืมอืม
เออ อันนี้
พอดีเลยเออเอาทางนี้แล้วขึ้นมันงามเนาะ
ผู้ใหญ่จะดีว่าเฮ็ดบนกินบนอันอยู่กินเขาอยู่ทางนอกนี่
แม่นแม่นแม่น
เออได้แล้วสวยงามหลาย
แต่พอดีเนาะสองคนอ่า
โดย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 
อ๋อ
สีขาว
หุ่งขนาดสีฟ้า
โดย
<laughs> ที่นอนสีอา
สีแดง
แดง
จักนอนเทละอย่างนั้นไปนอนพร้อมกันได้ ยานอนตัวนี้เอาตัวนี้เอาไว้ก่อน
<laughs> เออ
เออลูกน้อยกะ
เอาใจสิปูจะได้นอนแมลงนะ
จิปูตัวนี้แหละ
ตอนนั้นบ่เอาเขาปูตัวนี้เลย
อืม เขาเริ่มมันหนาวแห้งปูตัวนี้ก่อนเอา
ปูเบิ่งตัวใหม่อยู่ค่ะลุง
เออเออ
เออ
มันพอดีบ่
อืม
ใช้จะผ่าจะปูนอนแต่ละมื้อตัวไหน
อืมตัวนี้หนูหน่อยปูนี่
อื
แล้วก็เอาตัวนี้ซ่อนนี่ผักกั้งอันนี้
มอืมอืมอืม โดย
เออ ของคนให้หมดแล้วอันนั้นก็
โดย
หลายปี
ลองเบิ่งเปิดเบิ่งก่อน หรือว่ามีชำรุดบ่ ยังมีชำรุดอีกไหมว่าขึ้นแน่นอนสลาย <laughs> ปลอดภัยดีอยู่บ่เบิ่งก่อน
นอนใหม่อยู่บัดนี้
เช็คเบิ่งก่อนพี่น้อย
เออคักพอดีเลย
อ่าลายอ่า
อ่าคือกันกับตัวนั้นแหละหาตัวนั้นสีตับหมูเพิ่นให้คือกันอันนั้นก็
เออเอ้าบ่ เอ้าตัวนี้บ่ใช่นี่
อ่า
อ้าวสาลายเอ้ยอันนั่นนะ <laughs> คนนึกว่ามันใหญ่เอามาแบบน้อยเลย
ยังสอบบ่มี
คิดว่ามันมีสองพับนะ
เออภาพเดียวเนาะ
นอนได้ผู้เดียวเนาะบ่เท่
แม่น
สองก็ได้กับป้าเจ้าและจ่อยๆหนึ่งฮะ สำนี้แล้วตัวนั้นลื่น
เออ แล้วพี่น้องกันบาด
เออขอบคุณใจละลายให้โชคให้มานเด้อผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นทีมงานหมดทุกคน ลุงน้อยก็ดีใจหลาย
<laughs> โดย
อ่า ให้ร่ำให้รวยให้แหละ
ว่าจนหมอกแล้วกับพี่น้องเอ้ย
ดีใจ
ดีใจ
ตื้นตัน
แม่น บ่เคยได้อีกเทื่อเนาะ
บ่บ่เคยได้จักเทื่อมีแต่ของเพิ่นให้มาแล้วนี่
อืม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 
นอนแป้นนี่ก็บ่เคยนอนแป้นนอนไม้เล่นลำอยู่หลุมเหมือนกันลุงน้อยนะ
โดย ปู
สังกะสีเพิ่นให้
ลุง ปูตัวนี้ลงหันเราก็ได้ไปแล้วนั่นเด้อ
โดยโดย
โอ้คือควายแท้
แล้วบัดนี้นะเอา
แม่นเวลาลมพัดคือมัน
อืม
มาแล้วเอาอันนี้มาปูบัดนี้จะยานอนจะกู้ตัวนี้ขึ้นมา
แม่นแหละพับไว้แหละ
โดย
เออ
พอดีเต็มเลยพี่น้องเฮือนเรา
แม่นแหละ
เหลือแต่ช่องว่างให้นอนเท่านั้น
เออ
อืม
เครื่องของก็หลายเติบอยู่ได้นี่
นี่ยังเนี่ยบ่บ่เท
ถ้วยบวงนะนำนี่นะเออ
นี่เนี่ยอยู่น่ากินแล้วนี่เสื้อผ้า
เสื้อผ้า
พี่น้อยบ่อยู่บ่นอนรวมกันแล้วอยู่นี่
แม่นแม่น ต้องอ่า เพิ่นแหละรอเพิ่นต่ออีก
โอ้เนาะ
มันลงตารางก่อนพี่น้องเอ้ย
อืมโดยโดย
เรือนเพิ่นสิฮักเนาะ
แม่นนี่เพิ่นสิซักขึ้นมาหลายแล้วหัวเสายังน้อยซ้ำซ้ำเขนพี่น้องเอ้ย
อืมบ่ฮักดอกเน้นอยู่
เอาลงไปสลายเจ้า
อ่าแล้วผู้ เราจะเป็นบาเซียงเพิ่นพี่น้อง ใต้ได้อยู่บ่นี่ คันใต้ได้บ่มาให้ได้
อะหยังโซลาร์เซลล์
ลุงน้อย ใต้ได้อยู่บ่นี่บ่ได้บ่
บ่ได้แล้วเก็บเอาในทางนี่
อันนี้เอามาสู้นี่ดิ
เอามาโชว์ซื่อๆจะได้
เอ
จะเก็บในทางบ่นี่นะ
แบบนี้
อ
คืนนี่มืดได้
บ่
บ่ได้เห็นหง
แพงบ่แพงบ่ซื้อใหม่นี่
จักเลยทำบ่เคยใช้
ประมาณ
ไปไล่ไล่แบะเลยเห็นมันก็ตอนหน้าปั๊มน้ำมันเนาะไปใช้
ห้าหกแสนนี่บ่จัก
เจ้าเก็บมา
อ่ะพี่น้อง
เก็บมาซื่อๆ
มาถามความรู้สึกทางป้ามันก่อน
กลางคืนใต้
มันหมด
ไปฝากใต้ไฟนี่ น้องตาย
อ่ะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิมาหาทางป้ามันก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
เขาเมื่อเขากึ่งกับเขามาครั้งแรกเนาะตัวไรก็มีหลายครอบครัวเนาะอยู่เนาะบ่มีเงินอยู่
เป็นจั่งใดความรู้สึกเพิ่น อ่าเด้อหาป้า
อืมบางทีมีของหายตลอดอะบางที
<laughs> ของฝากของต้อนแล้ว
อืม
มาแต่ละเทื่อต้องมาให้เราได้นี่นะ
ไม่ใช่ก็คือบีบบ่ได้
เออเสร็จแล้ว
อืม
เห็นแล้วบ่อันที่นอนเมื่อกี้นี่
อย่าเห็นแล้วดีใจมักอยู
เห็นแล้วบ่มักอยู่บ่ เอ่อปกตินะมักสีหยังจัน
บ่เป็นหยังมัก สีหยังก็ได้
เคยได้ยินลุงว่ามักสีฟ้ากับสีหยังสีแดงบ่ สีโปรดจันน่ะ
สีแดงก็บ่ค่อยมักแล้วเดี๋ยวนี้มันเฒ่าเฒ่าแล้ว
ฮะ บ่เฒ่าแล้ว
ตามวัยของเพิ่นบ่สิ
เฒ่าแล้ว
อ๋อ
อืม สีหยังก็ได้
สีหยังก็ได้
โดย
ตามแต่ซื้อมาให้
โดย
อืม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 
เฒ่าแล้วเด้
โดยบ่เฒ่าแล้วส่ำนี้เนาะ
เฒ่าแล้ว
จักปีได้เจ้าน่ะ ลืมเลย
ห้าสิบแล้วก็เฒ่าแล้ว
ห้าสิบ เออ
บัดเจ็บโชนำอีก
แล้วเราผัดเป็นคนอันนี้ดิคนแบบ จอยเนาะมันเราเป็นพยาธิแม่น
เรามีโรคประจำตัว
เป็นกระเพาะ
โดย ก็เลยแบบคือคนโทรมๆอย่างนี้หน่อยหนึงพี่น้องเอ้ย
แม่นแหละ เว้าขอโทษนำเจ้า กินเดี๋ยวนี้
เกือบเริ่มฟ้อง
ก็เที่ยวจนเฒ่าเจ๊
อื
กินแบบว่ามันบ่อยู่
ม
เจ้า
ท้องเลยบ่สิ
โดยโดย
บ่อยู่ได้
มันบวมตายเลย
กระเพาะ
คันกินน้ำมันนี่แฮ่งกะติกน้ำมันพืชนี่
อืม
แล้วเลย
โดย
แม่นเพิ่นก็เบิ่งอยู่เพิ่นเพิ่นมวยไฟ
เที่ยวเที่ยวเที่ยวจนเมื่อยจนเพลีย
ขอเพิ่นจะดีซื้อไฟโซลาร์เซลล์เพิ่นบ่พอได้
โดย <laughs>
ยังบ่มี
เออโซลา
แล้วใต้
ไผชุลิเชลอันนั้นก็เก็บของเขายัง
ร์เซลล์ เมื่อคืนนี่ใต้ใช่ไหมเมื่อคืนนี่ โคมบ่
สิได้เพียง
ในกระบะรถ
กับไผดอกอันนั้นก็มันหมดแล้วก็งม
งมเอา เอออืมอืมอืม
งมอยู่
เอาพี่น้องเอ้ยยังสิมีอันมาเรื่อยๆอยู่ดอก ค่อยเป็นค่อยไป
สาธุ สาธุว่าเถอะเอ้ย
ยังมีหลายอย่างอยู่หากแต่ว่าเอามาเทื่อละหน่อย
โดยโดยโดย
<laughs> เอามาบ่ได้เด้เฮาอันรถจักร
แม่นแม่นแม่น
โซลาร์เซลล์นี่อ่าประมาณมื้ออื่นเด้อสิเอามาให้เด้อ
โดยโดย
โซลาร์เซลล์นี่
โดย
แล้วก็อ่าพวกถังน้ำถังในนั่นแหละตัวที่เจ้าอยากได้นั่นแหละ
โดย
ทยอยมาเรื่อยๆเนาะบ่เท่
โดย
แม่นแม่น
เนาะ
โดย
บัดเราเสียมาบัดเดียวบัด จบเลยเนาะสาหร่ายเนาะ
แม่น
แม่น
แม่นและ
เพิ่น
แม่
<laughs> มันต้อง
เพิ่นใช้รถจักรมายาก
ขอเจ้า
แม่น
แม่น
มันต้องให้ เอฟ ซี รุ่นๆหน่อยๆนึงพี่น้องเอ้ยว่าเพิ่นสิได้หยัง
โดยโดย
เราลุ้นรอชมนำกันพี่น้องเนาะ
โดย
แม่ได้โดน
เป็นจังได๋อยากขอบบุญขอบคุณเพิ่นอยู่บ่
ขอบ
ทางผู้ใหญ่เพิ่น
ขอบมาแล้วเนาะ
มีหยังอันนี้
เอาเข่ามาให้เรา
บ่
ขอบใจเพิ่น
โอ้
ขอบมกขอบใจเด้อทาง
ตายกินได้เป็นปีมาได้นี่
แม่นบ่
แม่น
ต้ม
มันมีเนื้อหมูมีครบเบิดได้คือโจ๊กนี่ประเภท
อืมเป็นแซ่บเนาะ
แม่น
ทางสาวกึมเพิ่นเอามามอบให้พี่น้อง
ขอบใจเด้อผู้ใหญ่ใจดีสาวกึมหมดทุกคนเบาเท่เบา
จื้อเฮาเด้อ
ขอบมกขอบใจเด้อ
เซากึมบ่จักซื้อ
ทางอัน
มากายเลยบ่มาให้มื้อน่ะ
อ่า
ผู้ใหญ่ใจดีนะ
ใจดี
ผู้ใหญ่ใจบุญ
ใจบุญเด้อบ่พอมีแล้วก็สาวอันนี้
สาวลาย
สาวลายเด้อให้มันได้เงินหมดทุกคน
เออให้ร่ำให้รวย
หลาย
มีเงินหลายๆเด้อ
สาธุ
จื้อจื้ออยู่บ่สี่คนนี่ไล่มึงเนาะเอา
ลายด้วย
เจอ
ชื่อเด้อคือ
เจ้าด้วย
เท่สาวกึมพอมีสาวลาย
โอ้ความจริงความจำเราดี
คนจำได้ดีเลยเนาะ
ขอบใจ
ป้าเอามาดิป้าเนาะ
อยู่ฮ่องกงก็จื้อ
ให้ป้าบ่รู้ค่ะ
ป้าบ่จื้อนะ
เอาแล้ว
บ่มีความจำบ่จื้อบ่มีความจำ
บ่ มื้อเช้านี้กินข้าวกันยังมื้อเช้านี่สิจื้อได้อยู่บ่สิถามเบิ่ง
กินไข่
กินไข่
จื้อได้แต่น่ากินอะไร
เราก็
คันแบบอันนั้นก็บ่จื้อได้
แต่ว่าพามี
ลืมบ่
คอยแบบว่ามักหยอก
มันมัก แบบบ่มียาในกระโตแล้วก็
เทิงเนาะ
แม่น
แต่ผู้เฒ่าคลายเครียด
แม่นแม่นแม่น
มักลืม
โอ้มักลืมธรรมดา
คันใส่ยาเลยไข่แน่
เออ
คันบ่ใช้ยาเลยแหละป้าเพียงก็แล้วโลด
จ่อยเนาะพี่น้อง
จ่อยเลย
จอยเป็นกระเพาะเป็นกระเพาะ
บางท่านเพิ่นก็แนะนำมาให้กินหยังก็กล้วยดิบบ่ได้ยินอยู่บ่เคยได้ยินอยู่บ่
กล้วยดิบแต่ก็
กล้วยไปตากกล้วย
น้ำยากล้วยน่ะที่ว่าเอากล้วยเจาะเอาไปไปโคนต้นกล้วยนะแม่เฒ่า
กินแล้วกินแล้ว
กินแล้ว
กินก็ยังบ่เช้า
ยอดเทินนะแม่เฒ่าบางคนก็ว่าเศร้าเด้กินตอน
ย้อนหยังคิวนี่
ให้น้องมวย
โดย
แห้ง
เพิ่นให้แบ่งคนมาเด้อเนี่ยหาเพิ่นบัด
กินเลยก็บ่
มาเพิ่นว่าเอาให้แบ่ง
ก็บ่หยุดนะ
โดย
ให้ได้
ตอนนั้นข่อยอัน
เอามานำ
กินของพิษเนาะ
โดย
กินแบบน้ำเมือกน้ำมันน่ะนะ
ต้มขึ้นอยากกินแล้วต้มท้องนึง
แล้วก็ เจ็บท้องในเที่ยวมืดคืนอยากแจ้งเลยได้
อืม
โดยโด
มัน
จนเมื่อยได้
เคยไปกวดแล้วบ่แม่ป้า
หอม เขาก็ยังกิน
กวดแต่ไปกวดอะไรแบบนี้แบบเขาวางยาเม็ดไอ้อะนะ
โดย
กับยาอันเป็นกองอันยาเพียงอันมันเป็นหู
เกียรติซินบ่เอ้ยบ่แม่นขากระต่ายบินบ่
กระต่ายบิน
เออแม่นแหละ
ยังดีอยู่สองเฒ่าเบิ่งแยง
ก็บ่
เบิ่งแล้ว
เพิ่นว่ากระเพาะ
กันแต่
หากเอามากินน่ะมันบ่เซา
จักปีแล้วเอากันผู้เฒ่า
พ่อแต่พักร้อย
มันเป็นโดนเลยเนาะ
คันแบบว่ายาเม็ดนี่กินเข้าไปก็แน่นเลย เจ็บตื่มอีก
พอกัน
พ่อกัน
โดย
รักแท้ตัวนี้
บ่
แต่งข้างแน่เอานี่แต่งได้
บ่จักล้านนี่จักล้าน
บ่หกสิบพัน
บ่เดี๋ยวหกสิบล้านนะ
เมารถอีม่อมแต่สวรรค์นี่ไปพระลานนาทรายสามสิบพันกีบ
เออ
เงินห้ากีบสิบกีบ
สมัยตะกี้เนาะ
แม่นแหละ
รักแท้ได้พอมี
โดย
ใต้กระบอก
แต่กระบองได้เอาคนนี้
เออ
กินลาบงัวงัวตัวเดียวก็เลือกกินได้
บ่
หมดบ้านอันนั้นกินเหล้าขาวแล้วบ่มีเบียร์ได้ตอนนั้นเปิดกระแสเด้
เหล้าขาว
เปิดกระแสได้เข้ากระแสเกิดทันอยู่บ่
ได้
มือบ่ทัน
เปิดเทป
เทป
เทปมาแล้วก็เซ็ต
เต้นระวงฟ้อนเกี่ยวกันใช่ไหมเนาะ
โอ้ยก็ฮับแขกแล้วบ่ได้
บอก
ยังแล้วเบิ่งทางนั้นทางนี้แล้วเออเต้น
โอ้แต่ก็ข้างในอยู่จนเนาะแก่นเนาะเจ้าก็เนาะ
บ่
แม่น
ก็มีบ่แบบว่าการเกี่ยวกับเจ้าสาวเนี่ยก็มีบ่ข่าวตะกี้
ก็นี่แหละเออนอนคลำมาแล้วชามมือจากนั้นนั้นกันมีผ้าควันอยู่ทางกลาง
โอ้
อย่าบอกเรื่องอันนั้นอย่าบอกเรื่องอันนั้นจะบอกค่ะจะข้ามเราแบบคนเฮานะฮักแท้ได้แบบบ่มีเฮาทุกข์เฮายากก็อดทนอยู่กันเดี๋ยวนี้นะ
แม่นจนเฒ่า
ว่าแล้ว
อดจนเฒ่า
ให้คลำวันชิ้นวันพระพุ่นว่า
เออ
ลูกจังบ่ดื้อบ่เดือกบ่ดึงเพิ่นผู้ใหญ่ผู้เตเพิ่นเว้านั่นนั้น
โดย
เออกลางเว้นว่าแนวใดก็แนวใดก็คลำก่อน
บ่ได้บ่เทเอากันทำบิดในคลำได้สามมื้อ
คลำในสามมื้อ
สามคืน
พอควันอยู่ทางกลางได้เด้อ
คลำได้
โดย
คอยนอนลงนี่ป้าจะนอนเมืองนี่พาควันก็สามมื้อเลยมีพลผู้ใหญ่อันนั้นแล้วมาปง
โดย
อืม
ของมือนี่มีบ่สาวกึมแบบนั้นบ่มีบ่
และด่วนและมือนี่คือเห็น
มีแต่แล้วเข้าอันของอีบ้านเนาะ
แม่น
อันนี้ต้นไหนคลำก่อน
งานลูกสาวก็เอาก็คือกันกับน้อยแหละ
โอ้
แต่งงานกับแม่
โดย
สลายได้ถามนู้นสลายแล้วเขาลำอยู่บ่
เพิ่นเว้าตะกี้นะจักแล้วเดี๋ยวนี้มันทันสมัยแล้ว
แม่นแม่น
เนาะว่าพอมีเออ
ตามยุคนั่นนะ
ขอแต่ว่า
คู่มือนี่บ่
กันแล้วก็
บ่บ่ได้ดอกคู่มือนี่
แม่นแม่น
ชวนหลายก็น้อย
โดย
โดย
บางคนก็เอาทุกมือยาเลยเด้
น่ะ
แม่น
เนาะสาวกึม
แม่น
เออเจ้าข่อยเจ้าก็มักข่อยข่อยก็มักเจ้า
แม่น
เอาเลย
มันบ่ได้ไปเดินทางแล้วไปคนละแห่งละหนแล้วบัดนี้ไปเดินทางคือเงินนั่นแหละเนาะ
แม่น
แม่น
อันนี้บ่สะออนชีวิตคู่จะอยู่เฮาแบบว่าสิทุกข์สิยากก็อดอยู่นำกันจนเฒ่าจนแก่
สู่มานำกันเนาะ
แม่น
กันนี่แหละไปเว้าด้วยกันได้ได้เอากันเลยเด้
แม่น
ดีกับของหมู่อืม
อืม
บ่ดีกับของเฮาเฮ็ดได้อยู่บัดนี้แหละแม่เนาะว่าพอมี
ทุกข์ยากก็อยู่นำกัน
อยู่กันนี่แหละ
อด เอากัน
แม่น
เออเนาะ
เลยเพื่อนหายก็ค่อยดี เออคันค่อยหายก็เพื่อนดี
อืม
น้อยก็รับจ้างทั่วไปนี่แหละ
จังอยู่นำกันได้
โดย
คันว่ามึงกู้นู้กวางนี่ควางพุ่นควางพี่ก็บ่ได้
โดย
ต่างคนต่างไปแบบไหนเนาะ
อ้าวต่างคนต่างตอบกันนี่ก็บ่ได้
โดย
เด้อผู้บ่าวผู้สาวฟังคลิปนี่อยากให้มีหักบันคงเนาะ
บ่ได้ได้
กันลุงน้อยกับป้าหยังก็
ปะโม
ปะโมะเนาะ
ทางมาเด้อจ้าบ่เทกับบ่พามี
โดย
ผู้หนึ่งปากกำกับป้าผู้หนึ่ง
ไปตัวเองไปผิดก็ยังให้เธอคือก็บ่ได้แล้ว
โดย
ว่านะเขาก็ชะม้อยอยู่
โดย
บัดค่อยหายแล้วก็สมอย
อืม
อืม
บัดเพื่อนหายค่อยค่อยก็สมอย
อืม
มีผิดมีถูกก็ได้แหละคนเฮาก็เนาะชาวละชาวกึม
แม่
แม่นแม่นแม่นผัวเมียก็คือลิ้นกับฟันคือเขาเว้าเลยเนาะ
แม่นแล้ว
ผิดกันก็ดีกันคือเก่า
แม่น เจ็บเป็นก็เบิ่งกัน
อื
แม่นแม่น
มขี้ฝุ่นพี่น้องผู้ป้ารถไกลมาครับอีต้นมึงเฮือนเรา
บ่ได้เว้าแล้วกี่ปุ่นนะ
รถปิวทางเหนือเนาะ
ขี้ฝุ่นพัดมา
นะ
คือลำใกล้ทางซ้ำพี่น้องเอ้ย
คือกันเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ยเมื่อยเดี๋ยวเอาโอเคพี่น้องอ่ะให้ประเภทเขามีสัมภาษณ์ต่อสกุลบ่
อืม เอา
โดย
ไหว
ขอบใจสักคนเด้อ
พอแล้วบ่เสากึม
โดยบ่ไหวเลยบอกเท่เอ้เฮาโต่งขี้ฝุ่นได้ตอนนี้เอา
เออโดยโดยอ่ะ
เฮ็ดได้ขอบใจผู้ใหญ่แล้วบ่บัดนี้ขอบใจบ่เทเด้อ
อ่ะบัดนี้ให้อันอวยพรเด้อบัดนี้เด้อ
โอเคสู้ไหมพี่น้อง
เอาอวยพรให้เพิ่นแหน่
ยับใกล้กันแน่บ่รู้
อ้าว
ยักใกล้กัน
ป้า
เออ
ฮักกันแท้อยู่บ่นี่ต้องยักใกล้กันติล่ะ
อ่าอ่าอ่าฮักนี่อ่าอ่า
เออเอาหอมแก้มได้ได้บ่
อ่า
อ้าวอ้าว
อ่า
เอ
อ้าว
อืม
ออ่ะป้าเด้ป้าเด้
อ้าว
เออพี่น้องเอ้ยเนาะประทับใจหลายพี่น้องเอ้ย
อืม
อ่
โดย
สิแหละความฮักพี่น้องเอ้ยเนาะ
า
อืม
อืม
เอาอวยพรให้เพิ่นเลยบัดนี้เด้อ
อ่าขอบใจเด้อผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเด้อทางทีมงานบ่าวเท่บ่าว
เออผู้ใหญ่ใจบุญ
พามีสาวลายสาวกึมอืมให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยสุขมานซื้อได้ขายมันเงินหลายๆถึก
ผู้ นั่นนะ นั่นนั่นนี่
หอยรวยเบิดไปหลายๆหั้นแหละเออให้เพิ่น
โดย
อืม
หั่งนี่เป็นสุข ลุงน้อยก็ดีใจหลาย
แล้วก็ขอบใจทางผู้ใหญ่ช่วยเด้
เออ เออขอบใจเด้อเด้เว้าเลยเด้
ป้าเด้อจ้ะ
อ่า
ได้บ่
อ่า
จะเว้านะแม่อ้าวขอยเว้า
ขอบใจเด้อ เบาอิหยังลืมชื่อบ่าวเท
อ่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นสิก่อน
โดย
ผู้ใหญ่ใจดี
อืม
ใจบุญ
โดย
แล้วก็บ่าวพามีสาวลาย
บ่าวพามีชาวลาย
เออ
อืม ให้มีเงินมีคำหลายๆเด้อให้ร่ำให้รวยเด้อ
เออป้าเพิ่นก็บ่เก่งปานใดเนาะบ่เท่เนาะอ่าบ่
บ่
โดย
เป็นหยังมีแต่อยู่ดีมีแรงดีที่สุดแม่ป้าเอ้ยเนาะ
ป้าเว้าบ่เก่ง แม่น
ลุงน้อยก็มีอัน
โดย
แม่นเว้าบ่เก่ง
คำกลอนหน่อยหนึ่งไหน
อ้าวเว้า
พังบ่
คำกลอน
ได้ฮะ
ฮะ
ได้อะนะ
จากผ้าที่แสนไกลจากหัวใจแสนคิดจากชีวิตแสนทรมานอาสบายดีสะอัน บ่าวอันเท่เนาะเดินทางมาจากบ้านโคกมาสัมภาษณ์งานอยู่บ้านดงนาคำเนาะมื้อนี้
โดย
อ่าเดี๋ยวเว้า
ก็ได้ อำลาพาจากไปแล้วค่ำแล้วถึงโมงถึงเวลาเพิ่นแล้วก็ลุงน้อยก็ขออวยพรเพิ่นเข้มแข็งหมดทุกคนบ่าวเท่แล้วก็บ่าวพามีสาวหลายสาวกึมผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นสาธุ
สา
อ่าจ้า
<laughs> หมดเท่านี้แหละลุงน้อยก็
ธุ
โดย
คติประจำใจเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
ขอบใจ
โดย ขอลาไปก่อนเด้อพ่อแม่
อ่าพี่น้องเอ้ย เอาในใดเฮาก็ขอลาเด้อสมัยนี้เด้อเดี๋ยวมื้ออื่นเพิ่นสิมาใหม่
โดย เจ้าเจ้าเจ้า โดย
โดย
อ่า
มื้อนี้ก็
เด้อ
มีข่าวดีได้มื้อนี้ก็ได้
โดยโดยโดย
มาเรื่อยๆ
โดย
ทีละเล็กทีละน้อยนั่นแหละ
โดย
แม่น ขอบใจทางผู้ใหญ่เพิ่นผู้ช่วยแหละ
อ่ะบัดนี้เอาคอไม้ก่อนบัดนี้เด้อป้า
โดยโดย
คอเจ้านั่นนี่นะคอป้านะ เออแต่มาบัดนี้
เห็นบ่คอยบ่มีความจำเห็น
อ่าเอ อขอบมุกขอบใจหลายพี่น้องเอ้ย
อันนั้นนำเจ้าหักไม้
อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคเนาะพี่น้องเนาะอ่ะบ่เทกะอ่า และพี่น้องเอ้ยเอาเครื่องมามอบให้เพิ่น พวกอ่าที่อยู่ที่นอนเพิ่นนี่แหละ โดยก็ดีมุกดีใจนะเพิ่นหลายหลายพี่น้องที่มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือเพิ่นเนาะโดยอ่าก่อนอื่นบ่เทขอขอบบุญขอบคุณแม่เพิ่นอยู่ทางฮ่องกงหลายๆเด้อที่ให้บ่เทเป็นสะพานบุญให้อ่าลูกก็อวยพรอวยไชให้แม่อยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีปรารถนาสิ่งใดขอให้แม่ได้ดังคำมุ่งมั่นปรารถนาบ่แม่นสิธุรกิจการงานหยังขอให้ร่ำให้รื่นไปมื้อหน้าเด้อเนาะคิดเงินขอได้เงินคิดทองขอได้ทองแม่ให้ลุงน้อยกับป้าหมูมาในมื้อนี้ขอให้กลับหาเพิ่นร้อยเท่าเท่าเด้อแม่เด้อสาธุพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพี่น้องบ่ว่าหลายใหญ่ห้างบ่ที่กะ ฟ้าวเมื่อพี่น้องเอ้ยพอดีมาทางอากับทางเสากึมเพิ่นรถใหญ่เพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ฟ้าวเนาะท่านผู้ชมค่ำแหละพบพ้อคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้บ่าวเท่ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี